เดี๋ยวมึงเล่าขนแกะหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดอ่ะมันพังไปแล้ว
ข้างๆมีทองเลย ปืนไม่มีคนแก่หมดเลย พวกมึงขุดกันทั้งหมดเลย
เชี่ยเอ้ยพี่ซอมบี้เต็มเลย
ข้างล่างก็มีอีกเยอะ ข้างล่างยังมีอยู่เลย
เออกูอันนั้นมันพังไปแล้วกัน
ฮึบ
ที่กูอ่ะ
ฮึบไอ้เหี้ยกูโดดผิดเชี่ยเอ้ย
เดี๋ยวกูไปเอามาให้แป๊บนึงเหล็ก เหล็ก
ตีนพี่ขาดตีนพี่ขาด
เฮ้ยเอ้ยเกือบแล้วกู เกือบตามชะชะตากรรมอโลโซ
เฮ้ย โอ้ ย เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กูเนี่ยเผลอเผลอแบบโดดออกโดดออกมาจากไอ้ตรงพื้นอะแล้วอยู่อยู่กลางอากาศอะแต่กูมี double jump ช่วย
ไอ้เชี่ยซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้เป็นร้อยเลย
ที่ไหน
ไอ้ห่าเอ้ยมันเข้ามาได้ยังไงวะ
เออมันจะ ping นิดหน่อยกูกินน้ำแล้วก็จะดื่มเสร็จดีอ่ะ โอเคไม่ ping ละ
ข้างในก็เป็นร้อยเหมือนกันบัส
ชิปหายละ มันตกลงมาจากชั้นบนเรื่อยๆอ่ะ
ใช่เนี่ยหนูอยู่ข้างบนอะ
ไอ้เชี่ยแล้วมันตกลงมาหากูดิ
เล็งหนูอยู่ มันเกิดรวงวะ
เอ้พี่กำลังขึ้นไปชั้นบนสุด
กูกำลังมาแล้วพี่กูกำลังไปหาเพราะแบบที่ตัดขนแตะประมาณเอ้ยที่ตัด
เชี่ยเยอะไปสัส
แกะประมาณนี้
สุด
อุ๊
ๆโอ้ยโอ้ยปืนเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ไฟว์
โอ้ยปืนปืนไอ้นี่ไงที่ใช้กับจุดสี่ห้าลองดูดิ
อุ้ยเอ็มพีเอ็ม พี เซเว่น
ทุกคนใครก็ได้
ไอ้เหี้ยพี่ปิงว่ะพี่ปิง
รอผมก่อน
เฮ้ยอ๋อ
คือตอนนี้เราจะรีบไปเอาปืน ไอ้เชี่ยขาแค่ไม่ค่อยจะดี
กัดมึงอยู่บ้านวะ
อยู่
เออเอาเอาปลาทองด้วยลุง
จะเจอไหมเนี่ย
เฮ้ย
ด่วนๆเลยเอาปลาทองอยู่ในตู้เย็นเอาปลาทองอยู่ในตู้เย็น
เฮ้ย
ด่วนๆเลย
เจอมีดบายาเนต้า
ใครเจอปืนอีกกระบอกหนึ่งขอด้วยนะจ๊ะเออ
ไอ้เหี้ย โอ้
เออ
โอ้ย
โอ้โชคดีเจอมีดบายาเนต้า
เฮ้ยไอ้เชี่ยปิง
เพราะเหมือนจะมีซอมบี้ขึ้นมา
พี่คุ้มกันพี่ด้วย การเอาทองมาถึงอ่ะ
กำลังวิ่งไปนึงกำลังเข้าขาตัวเองอยู่ตอนนี้ขาตัวเองกลับไปเหมือนเดิมแล้ว
ไอ้เชี่ยค่าน้ำพี่ลดรัวๆเลย
หรือไอพีบีตอนนั้น
เดี๋ยวแต่
ไปละ
ส่วนตัวกูตัวกูแดงตัวเลย
รอก่อนรอก่อน
โอ้ โอ้ย สัตว์ติดเนื้อหนักให้เหี้ยเลย
โอ๊ย กูไม่ได้ลงมาข้างล่างเลยกูไม่ได้ลงมา
โอ้ ตัวละครกูห่วยหายตอนนี้
โอ้ยเหี้ย กูแค่เดินผ่านมึงมึงยังจะตีกูได้อีกเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเจอปืนพกอีกแล้ว
ก็กระดึกยอ
เป้
กูจะตายกูกำลังจะตาย
เป้
ไอ้เหี้ยใครไม่รู้ของสปอนเนอร์
พี่พี่มึงทุบตึกมึงทุบเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะวิ่งไปหามึงมึงช่วยทุบตึกที กูกูแขนหักกูลืมซ่อมแขนตัวเอง ด่วนๆเลยพี่ด่วนๆเร็ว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  ปิดปิด ปิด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 
เฮ้ย
อยู่ไหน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 
บนข้างบนเขาอยู่ข้างบน
อันนี้อันนี้คือตึกที่เจอปืนใช่ไหม
ใช่ โอ้ยกัด
กัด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 
มึงอย่าลงไปนะ
พี่
เออ
กูต้องการ โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียพี่บอส
โอ้
อะไรครับ
ปิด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 เร็วปิดปิด
อะไรวะ
เฮียตอนนี้แม่งโคตรพ่อโคตรแม่ จะตายแล้วเฮีย
คนมาคนมาเยอะมันมาเอากูเนี่ย กูต้องสู้กับมันเพียงลำพัง
ส่วนพี่แม่งแดงเถืองตัวเลย
โหเฮีย
เฮ้ยกูขอถอนคำพูดกูฆ่าไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ใครมีแบนดงแบนเดดแบนแบนคิดอะไรกูไหม
กูทำได้
พี่เอาอันนี้ตัดคนแก่ไปแล้วไปตัดตึกเดิมละ
ไม่มึงกลับไปตัดให้กูหน่อยกูไม่อยากตัดแล้วมันนาน
กัดเจ็บหนักกัดเจ็บหนักตัวเลยป่ะ
ทั้งตัว
เอาไปนี่มากัดเอานี่ไป
ไม่
เอาโยนละ
อย่าเพิ่งใช้มัน
กัดไปโยนละ
อย่าเพิ่งใช้ อย่าเพิ่งใช้
เข้ามาเลย
เอานี่ไป ดูจำนวน บอสอันนี้ไปเลยอ่ะ
จะใช้เมื่อกี้ยังไงก็คุ้มอ่ะ
แต่เมื่อกี้อันเมื่อกี้คุ้มกว่ามั้ง
ใช่เมื่อกี้ ก็จริง แต่ประหยัดกว่าถ้าใช้ไปกู
แดงเถืองตัวในตัวกูมีอยู่ยี่สิบอันเนี่ยกูไปซื้อมาเนี่ยเหมาแม่งมาเนี่ย
ตอนนี้กูกลายเป็นคนใหม่เลย โอ้เกิดเป็นคนเร็ว เออไอ้เหี้ยคนเร็วกูรู้คนเร็ว
ตอนนี้กูกลายเป็นคนใหม่เลย
ไอ้เหี้ย บี เอส เอ็มจีแล้วกูยังเก๋ายังเก๋า
กูจะไม่รู้กู
ไหนว่าตัวไหนกวนตีนมากูจะกลาดหมดแม็ก โอ้ไอเฮียกูปลิง เออพี่พี่ได้ไม้ช็อตแบบมึงมาด้วย
หน่อย ใครได้ปักไฟหน่อย
มึงเจอปืนชั้นไหนวะพี่
เฮ้ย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  อะไรนะ
เจอปืนชั้นไหน
อะไร
เจอปืนนั้นชั้นไหนไอ้ปืนพวก เอ็ม พี ไฟว์ อะไรอะ
เออชั้นบนบนอ่ะ
บนสุดเลย
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวกูไปเอาชั้นบน
พี่เจอทำบนสุดเลย
เพราะว่ายังไม่ได้เอาก็ยังไม่ได้นี่เลย ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ไอ้เหี้ยกูไม่เก็บนะไอ้สัส ปัญญาอ่อนเกินไป
โอ้ซอมบี้ยังวะ
ไปค้นด้านล่างนี่เหรอเว้ย
ลองดูด้านล่างเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
สงสัยต้องจัดการ
วัดปักท็อตไหนเดียนด้านล่างหนูจะบุกเข้าไปเอง นั่นแหละไอ้กัส เหี้ย
เฮ้ยพี่พี่ขอตีแล้ววะ
ขอเบลกันหนูจะไปเอนชาร์จอาวุธสุดร้ายหนู
โอ้รอ
ไม่ก่อนแล้วแต่ว่าก่อหมวกแตก
การโดนตีก่อแตกเลยเนี่ยหมวกวะ พี่โดนไอ้สปอนต่อยใส่อะ ไอ้ดีเจนะเฮ้ยใต้เตียงฮะกัดใต้เตียงนั่นอะ กูว่าดีเจอยู่ข้างล่างลองจะเจาะ
ข้างล่างมีอีกนะ
จะ จะเอ๋
อุ้ยเชี่ยติดติดม่วง
มีกล่องวะไม่มีเนาะ มีชั้นล่างอีกวะ มาล่างสุด
ชั้นชั้นที่เราเจอพวกของเยอะ
โอ้ย
อุ้ยพวกเหล็กเหรอ
เออบล็อกเลยบล็อกเลยหมดเลย โอ้ปิงเฮีย
ปักไฟหน่อยดิใครก็ได้
แล้วก็
เฮ้ยคอมแบทไนท์
โอ้ยรองเท้าควายควายแกมึงจะเอามามารองเท้า
เอาไปเอาไปให้ เอ็น พี ซี ที่เราสร้างมาใส่
อ๋อเออว่ะ
โอ้
แต่มันก็ขยะอยู่ดี เอ็น พี ซี หางั้นถือกระดาบหินแม่งก็โหดแล้ว
เอาก่อนมาใส่ไม่ได้ถึงฆ่าอะไรฆ่าไม่ตายแจ็คพอต
ไอ้เหี้ยเราไม่ได้แก้หมดด้วย
อัสฟากาตุกกัดตรงกระตุกกัดตรงกะ
อย่าลืมทุบบล็อกเหล็กกันด้วยนะ เดี๋ยวพี่ไปไล่ดีเจ
อันนี้มันบล็อกเหล็กหมดเลยเหรอ
บล็อกเหล็กหมดเลย
เออ
เก้าบล็อกอะเหล็กหมดเลย ดีเจมันอยู่ไหนวะ ดีนะเพลง ไอ้สัส ได้ข่าวว่ามึงเล่นเพลงเก่งนัก
ของไหนๆก็ครบละกลับดีกว่า โอ้ยเหี้ย ม่วง
เฮ้ยที่เจมส์อยู่ไหนวะ มีแต่เพลงเฮียไม่เจอตัว
ไอ้การกูเก่งวะ ขึ้นมาข้างบนอีกกันหันขวาหันขวาหันขวา
เออ
เนี่ยกูโดนจากตึกนั่นแหละขึ้นต้นไม้มาตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยการฝั่งมึงตัดขนแกะเลย
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เฮียเลยเนี่ยไอ้สัส ไอพี่ไอ เอ็น พี ซี ที่เป็นลูกน้องเรามันมันเป็นซอมบี้ถือดาบไปแล้ว
เอา
เออ นี่คือข้อเสียถ้ามันตาย
นั่นไม่ทางนะ <laughs> เปิดใจง่าย
ต่างปากัน
เฮ้ยเฮ้ยพ่อค้าพ่อค้ามาพ่อค้ามา เอาไอ้เหี้ยตัวเดิมไปสุด โดนซอมบี้แดกแน่มึงอะ เนี่ยเกาะทหารเกาะตำรวจเนี่ยบวกไม่เท่าเกาะเพชรก็จริงอะแต่จ้าวกว่าซ่อมง่ายเลย ในรองเท้าเกลื่อนเลยเนี่ยมึงใส่ชุดตำรวจได้เต็มยศเลยเนี่ยพี่อยากลองใส่ว่าชุดตำรวจเต็มยศเนี่ย
เฮ้ยมีหมวกวะ
เนี่ยมีทั้งหมวกกางเกงรองเท้าเสื้อเลยเนี่ย
ว่าหาไปดูหมวกหนู
รอดอ
โอ้ยเจ้าหน้าที่ โอ้ยไอพี่มันก็เลยไปเจ้าเฮ้ยชี้แกพาโยงเลยเนาะเฮ้ยเจ้าหน้าที่เฮ้ยไอพี่ไอพี่ไอ้ไอ้กันมาดูดิตำรวจมี
บอลดูตัวหนูไว้
ทำไม
ตำรวจมี
อันนึงคือไม่ว่างตอนนี้กำลังขุดไอ้ขุดแค่นาหี
เฮ้ยตำรวจ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นปืนไหมตำรวจ กลัวไหมกลัวไหมโอ้
เห็นในมือหนูไหม
ยอย่า
เนี่ยปืนดูใหญ่ดีกว่า
นอนเลย
หายไปแล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
ว
มันดุมากมันดุมาก
ยังยังยัง นี่ครับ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 นี่นี่นี่
ว่าแล้วเต่าอ่ะไอ้พวกนี้มันมาทำอะไรกับเต่าเนี่ย
เอ้ยเว้ยเว้ยนี่นี่นี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะกินเอ็มซี
เอ็นพีซี
เฮ้ย
กินวะ
มันคงมันคงไม่กินนะมั้ง
เฮ้ยไอ้การลงปลาปลาไว้กลางน้ำ
เออจะไปสิบร้อย
รอรอดิ
อย่านะมึง มึงว่ามันจะกินวะ
หนูว่ากิน
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินวะ
เออไม่กินเฮ้ย
โอ้ยเด็กไม่กินเป็นไปได้ไง
ไหนไหนไหนลองโยนนี้ไปดิ เฮ้ยหายไปแล้ว
การลองอันนี้ดีกัน
เฮ้ยมันไม่กินอ่ะมันเป็นเหี้ยขวัญเสียที่ออกจากไอ้นั่นเมื่อกี้
รอแล้ว ไหนลองดิลองดิเด็กลอง กิน
มันอิ่มเปล่า
เออ
ไม่มีอิ่มไอ้ไอ้ไอ้สายพันธุ์นี้ไม่มีอิ่มหรอกไอ้เหี้ย
แดกได้แดกอะแดกเอาแดกเอาอะ
เออ ไม่ไม่กินว่ะ
ไอ้กัน ไอ้กันมีคอนกรีตวะ
เฮ้ย คอนกรีตไม่มีอ่ะ
มึงเชื่อว่าแม่งแดกคอนกรีตได้เลยไหม กูมีไอ้กัน
เดี๋ยวเรา
ไม่รู้อ่ะที่รู้กูเห็นแม่งแดกแดกหินอะ
ไอ้กันกูโยนมาแล้วกัน มึงโยนแม่มันดิอยู่ในตัวมึงก็
ว่ามันอิ่มไว้ ไม่งั้นมันแดกหมดแล้ว ดูดิ ตายแล้ว
ไอ้กัสไอ้กัสไอ้กัส
ถ้ามันอิ่มจริงเอ้ย อ๋อ
เอ้าเอ้า
อิ่มไหมมันอิ่ม
ใช่เออ
เออ
ใช่ไม่ใช่แม่งแดกหินกูไม่ไหว
มันแดกได้หมดพี่มันแดกได้หมดทุกอย่างแล้วไปที่ลงน้ำอ่ะ
ใช่เหรอมันอิ่มเหรอวะมันมีอิ่มด้วยเหรอวะ
เออเออ อิ่มมันอิ่ม ไม่อิ่มก็ขวัญเสียที่มึงไปทำมีนะมันเป็นรูว่ามันจะไหลออกไปตายอ่ะเพื่อนมันตายไงเออมันขวัญเสียเพื่อนมันตายอ่ะมึงทำเป็นรูเนี่ย
นั่นเพื่อนอะไรเหรอ
อ่ะมันมันมันขนาดโยนขวดมันยังไม่กินเลยเนี่ย เออมันอิ่มปะวะพี่ <laughs> มันมีอิ่มด้วยเหรอวะเฮียเฮ้ยเฮียนี่มันมีอิ่มด้วยเหรอวะ กูไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ย
ดุกอิ่ม ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ย
ไหนไหนไหน ไหนเราเมื่อกี้กูก็โยนเนื้อแกะไปแล้วมันไม่กินไหนลองโยนอาหารอย่างอื่นไปดิ
มึงเห็นขนาดตัวปะ
<laughs> นี่ไซส์เทียบเท่ากับ
เฮ้ยไอ้กัสไอ้กัสหรือว่าไอ้ตัวหรือหรือว่าไอ้ตัวใหญ่ตายแล้วตัวเล็กนี่มึงแดกอยู่กลางอย่างงี้วะ
ปลาช่อนไอ้ปลา
โอ้โห
<laughs>
คนกรีดติดอยู่ในท้องมันอะ
เฮียเฮ้ย
คนขี้ติดอยู่ท้องไว้เหี้ย
ทฤษฎีเหี้ย
เออบอสอยู่ไหน
นั่งดูเต่ากับ เอ บี ซี มันทำเหี้ยอยู่
บอสเราขึ้นมาห้องนอนนะ
ห้องนอนเดียว
เฮ้ยบอส ที่นอนใหม่ลองขึ้นมาดู
ไหนกูดูที่นอนแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะมันนอนในอ่างอาบน้ำไปด้วยเหรอ เฮ้ยนอนได้เหรอ
เรากดที่ขวา
เฮ้ย
มันนอนได้ด้วยไอ้เหี้ย
เอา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 กูกูหลุดจากเกมมาเลย
โอ้โห
อ้าว เฮ้ยเกิดขึ้นมา
ไอ้เหี้ยอ่างอาบน้ำข้ามเวลา
<laughs>
เอ้า ไอ้เหี้ย
โดด